สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับทองคำหน่อยนะ เพราะว่าเห็นครั้งที่แล้วมีคนบอกว่าเนี่ยทำไมไม่เห็นลงคลิปทองคำเลย แอดมินก็เลยมาลงวันนี้แทนนะ แต่ครั้งก่อนคงไม่ได้ลงแล้วอ่ะเพราะมันข้ามไปแล้วอ่ะ เนี่ยมาให้ดู เนี่ย กำไรอีกแล้วนะ เนี่ยขายแล้วนะ สามพันสามร้อยพอดีเลย ขายสามพันสามร้อยพอดีเลย เพราะฉะนั้นก็จะเหลือทองคำเนี่ย เอากำไรก่อนนะสองหมื่นหก เนี่ยทำอย่างเงี้ย กึมๆหลายๆทีมันก็ได้กำไรเยอะนะเห็นไหม ครั้งก่อนจำได้มีอยู่ประมาณ หกสัญญาอยู่เลยเนี่ย อันนี้เหลือประมาณสามสัญญาสี่สัญญาแล้วเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเวลามันขึ้นเห็นไหมเขียวสองอันเลย ง่ายๆแค่เนี้ย ทองคำ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นดู จี โอ เอ็ม นะแอดมินจะดู จี โอ เอ็ม นะ ก็คือขายแอดมินขายไปแล้วสามสามศูนย์ศูนย์นะ ก็ แล้วจะทำอะไรต่อ ก็ขายไปแล้ววันนี้ มันมันมันบวกห้าสิบสามจุดอะโอ้โห บวกวันหนึ่งห้าสามลบวันหนึ่งห้าสิบจุดร้อยจุดยังมีเลย โหทองคำหลังๆนี่แบบแกว่งมากเลยนะ คือคือคือแอดมินเล่นเล่นอย่างเงี้ย แกว่งขึ้นแกว่งลงทีนึงก็ได้กำไรทีนึงอะ หลายครั้งนะ ครั้งหนึ่งก็เห็นว่าครั้งนี้สองหมื่นหมื่นสองหมื่นสองหมื่นหมื่นสองหมื่นอะไรเงี้ยมันอยู่ที่จุดไงถ้าร้อยจุดก็อาจจะหลายหมื่นหน่อยสี่ห้าหมื่นเนี่ย แกว่งแกว่งเงี้ย ร้อยจุดอาจจะสามหมื่นนะอะสามหมื่นเป็นไปได้สามสี่หมื่นเพราะว่าแอดมินอาจจะต้องขายถ้าร้อยจุดอาจจะขาย สองสัญญาหรือเปล่าไม่แน่ใจเดี๋ยวดูก่อนเออนี่นะได้ง่ายๆอย่างเงี้ย เนี่ยขายแล้วนะถามว่าจะขายอีกเมื่อไหร่ อย่างนี้ก็คงแอดมินขายไปแล้วที่ สามพันสามร้อย อ่ะอาจจะไม่ได้ขายเลนส์ระหว่างราคานี้อาจจะต้องขึ้นไปอีกสักระดับหนึ่งอ่ะ อาจจะขึ้นไปอีกประมาณสักสามสามสามศูนย์อะไรเงี้ยเออสามสามสี่ศูนย์อะไรเงี้ยเดี๋ยวไปดูอีกทีนึง สามสามห้าศูนย์หกศูนย์อะไรเงี้ยเดี๋ยวไปดูอีกทีนึงอาจจะลินขายออกอะไรเงี้ย แล้วถามว่าจะซื้อตรงไหนก็ สามร้อยสามสิบสามร้อยสามพันสามร้อยเป็นเกณฑ์ใช่ไหม ก็อาจจะต้องย่อลงมาเหลือมาสัก อืมนึกก่อน สามสามสองเจ็ดอ่ะอาจจะเริ่มซื้อแล้วเพราะว่าแอดมินเวลาขาลงอยากจะซื้อเยอะๆอยากจะรีบซื้อเพราะว่าเพราะว่าอยากสะสมทองเยอะๆไงเพราะว่า ตอนนี้เราก็ปล่อย ทีเฟกแล้วด้วยเห็นไหม ทีเฟกเราปล่อยไปแล้ว เหลือแค่แปดสี่ร้อยห้าสิบเอ็ดอ่ะแต่ก็ไม่แน่นะ ถ้าเกิดมันขึ้นมาก็อาจจะลองแต่คงไม่ได้ลองแปดร้อยสัญญาแล้วอาจจะลองเหลือเจ็ดร้อยหกร้อยสัญญาว่ากันไปอะไรเงี้ยคือทำไปตรงช่วงนี้แล้ว ก็ก็ก็คงไม่มีอะไรมากสำหรับ ทีเฟกอ่ะเอาไว้ก่อน จะบอกแผนทองคำนะก็ประมาณนี้แหละ ถามว่า ทองคำอ่ะ จุดประสงค์ของแอดมินอ่ะอยากจะสะสมเยอะๆเลยนะเพราะว่า มันมีประโยชน์ไง เพราะว่าขนาด แบงก์ชาติเรายังสะสมทองเลยแล้วทำไมเราจะไม่สะสมทองอยากสะสมทองจนกระทั่งเป็นล้านทองเยอะประมาณเท่ากับล้านทองเลยสัก ร้อยล้านอ่ะร้อยล้านอ่ะอยากมีอ่ะเออเหมือนล้านทองอ่ะแต่ว่าเราไม่ได้ใช้เงินร้อยล้านไงเราเล่นฟิวเจอร์ เล่นฟิวเจอร์ก็ประมาณ เท่าไหร่เองอ่ะ สิบสัญญาก็สิบล้านสิบสัญญาเท่าไหร่อ่ะสิบสัญญากี่ล้านยังไม่รู้สิบสัญญา ตึ๊ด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 สามสัญญาสามล้านใช่ไหมสิบสัญญาก็คือสิบล้านอ่ะอ่ะ ใช่สิบสัญญาคือสิบล้านสัญญาใหญ่นะ จี โอ เอ็ม อ่ะสิบล้าน ต้องมีร้อยสัญญาถึงจะได้เท่ากับ ร้อยล้านอ่ะ เออถึงได้เท่ากับเปิดร้านทองได้เหมือนกับเหมือนกับเป็นร้านทองย่อมๆเลยนะแต่ร้านทอง เล่นของตัวเองนะ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ซื้อขายอ่ะเออเออไม่ต้องร้อยล้านหรอกแค่ห้าสิบล้านแค่แค่ห้าห้าสิบสัญญาก็พอแล้วห้าสิบล้านพอแล้วก็ทำร้านทองแล้วร้านทองเล็กๆได้แล้วเออมีเงินประมาณห้าสิบล้านนะ อืมแต่เราไม่มีเงินหรอกเรามี future future <laughs> ก็ใช้เงินแค่ห้าล้านอ่ะอ่ะ เออแค่นั้นน่ะพอแล้วที่คาดหวังไว้นะแต่ตอนนี้มันยังห่างไกลอ่ะตอนนี้เรามีแค่สองล้านสองล้านบวกกับ ห้าแสนก็คือสองสามล้านอ่ะสามสี่ล้านห้าล้านอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ถือว่าไม่ถือว่าเป็นเท่ากับเทียบทันชั้นร้านทองหรอกเป็นแค่นักเก็งกำไรเฉยๆแค่นี้แหละบอกให้ฟัง